สวัสดีครับวันนี้เล่นกันกับเกม Roblox ใน map 99 Nights นะครับ วันนี้เราจะมาชีวิตรอดในป่าตอนกลางคืนกันมา เริ่มกันเลย วันนี้เป็นไลฟ์ที่ 2 นะ ใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูในไลฟ์ได้นะ มา เริ่มละ เข้าห้องนี้เลย พี่เป็นตัว Defender นะ สร้างได้แค่ 5 คนเข้ามา
โอเค
ส่วนใครที่อยากดูเต็มๆ สามารถติดตามในไลฟ์ย้อนหลังได้นะ แล้วก็สามารถสมัครสมาชิก 50 บาทนะครับ เพื่อจะดูเวอร์ชั่นไลฟ์ย้อนหลังที่ชัดกว่าปกติครับ เวอร์ชันเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่พี่อัดมาระหว่างเล่น มันจะชัดกว่าตัวไลฟ์ธรรมดานะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ก่อนดูด้วยนะครับ ใครที่ไม่กดกระดิ่งฝากกดด้วยนะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับไปเริ่มเลย
พี่สามารถสร้างรั้วได้รั้วป้องกันแต่ยังไม่สร้างนะ ต้องรอให้บ้านกว้างกว่านี้ก่อน สับสับ วันที่ 1ก็สับไป อาชีพอะไรมันหาอาหารดีๆไหม นี่ปะ
อาชีพของบิ๊กไม่ของบิ๊กรู้แค่ของบิ๊กอะ
อ๋อไม่รู้บิ๊กไม่รู้อาชีพอะไรใช่ไหมที่หาอาหารเก่ง
ใช่ครับ ของบิ๊กมันมีโอกาสตอนเปิดกล่องมันทำให้อุปกรณ์ downgrade หรือว่าอัปเกรดเพิ่มขึ้น
ลุ้นโชคกันไป
ใช่เป็นสายลุ้นโชค
เฮ้ยอันนี้ลูกปืนเก็บ อันนี้บ้านตกปลา บ้านตกปลา
ใช่บ้านตกปลา
มันต้อง
มีเอาเบ็ดไปละ
อ๋อ ต้องมี fish rod ก่อนพี่มี fish rod
อยู่ในบ้านนั้นแหละอันหนึ่งข้างนี้เลยเนี่ยเห็นปะ
อ๋อโอเคหยิบได้เลย
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
ตกปลาได้ พี่ตกปลาไว้กินเองสักอันหนึ่งก่อนนะ
โอเค
โป๊ะ อ๋อต้องกดให้โดนสีเขียว ในปลาที่จริงเคยกดไปแล้วนะในไลฟ์ก่อนหน้าอ๋อเดี๋ยวปลาต้องไปย่างก่อนเหรอพี่กินปลาดิบ เป็นปลาแม่น้ำมีพยาธิ
เอาอันนี้โชคโลด
กดผิดกดผิดต้องเก็บปลาไปย่าง scrap metal โอ้ยโอเคงานดีได้ map ละ ดีมาก
โอเคอัปเกรด workbench แล้วเรียบร้อย
ได้อ๋อโอเคพี่สร้างบ้านพี่น่าจะเอา ขวานนะ พี่จะสร้างเป็นกับดักไม้น่าจะมีป่ะกับดักไม้ไม่รู้อะ มัวๆน่าจะมีละมั้ง เอ้าใครตาย
อ้าว หิวตายเหรอ
อ๋อเป็นไรตายอะ
บิ๊กชุบละ
เดี๋ยวน้อง AFK เปล่าโอเคชุบครั้งเดียวนะชุบครั้งเดียวถ้าตายบ่อยไม่รู้อะ พี่ไม่รู้น้อง AFK เปล่าหลุดพิมพ์ในนี้ได้นะหลุดพิมพ์ในนี้ได้นะพิมพ์ในนี้ได้ในไลฟ์ได้ถ้าหลุด จะได้ไม่ชุบอีกรอบ พี่ดูนะถ้าน้องตายอีกรอบหนึ่งไม่ต้องชุบนะ เฮ้ยเนี่ยตายแล้ว
ใช่ AFK นะบิ๊กไม่ชุบละ
พี่บอกด้วยไม่ต้องชุบนะพี่บอกด้วย เดี๋ยวคนอื่นไม่รู้ น่าจะใกล้ๆมาแล้วโอ้ยเหล็กโอ้โห อาชีพอะไรเนี่ยเอ้ยเล่นอาชีพเหล็ก78เหล็ก48 โห
โห
เหล็กอย่างเยอะโอเคพี่ขอดูนะเรา craft ไปได้บ้าง เราต้อง craft ถึงขั้น3แล้ว เรา craft ไม่ได้ booster pad อันนี้ของดี biofuel นี่ก็ดี
เฮ้ยบิ๊กโชคมาบิ๊กได้ไอ้ leather armor
ขัดไม้บิ๊กไปหาไม้มาพี่จะทำ booster pad กับไอ้นี่ ไอ้ตัวเนี้ย booster pad โอเค เผาเลย ตายแล้วก็เผาไว้กองไฟพี่ craft แล้ว booster pad พี่ชาร์จ booster pad ให้ละ อ่ะใครจะวิ่งเอาเลยพี่ทำกับดัก
โอเค
อ่ะวางงี้เหรอ เราเดินออกได้ มีรถหนาม ทุกทางเนี่ย
เหล็กเดี๋ยวมันดูไม่ได้แล้วปะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วถ้ำนี้ตรงนี้ที่พี่อยู่ เจอแล้ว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 มีหมาป่าเฝ้าอยู่เนี่ยถ้ำนี้ พี่ลงไปแล้วนะ
โอเคบิ๊กกำลังวิ่งไป
wood axe มีแล้ว พี่ได้กูแซกมานะเนี่ยตัวนี้เห็นบ้านตรงพื้นนะพี่วะ
เออไม่มีบิ๊กเปิดกล่อง
แสดงว่าพี่เห็นคนเดียว
มี craft bear trap อันหนึ่ง
เฮ้ยจริงให้พี่ทำพี่มีภารกิจ
เอาเหรอ
โอ้พี่มีภารกิจวางกับดักไอ้บิ๊ก
แล้วบิ๊ก drop ให้พี่บุ๊ก
ฮะไม่ทันแล้ว
drop นี่ drop ได้
โอเคโอ้ยได้เหรอได้เหรอมา ทางไหน
มาจากตรงนี้ เฮ้ยทุบมันเออเรียบร้อย
งับตีนงับตีน พี่หนีพี่หนีพี่วางกับดักนะ วันนี้
เฮ้ยบิ๊กลุมกระทืบน้องเฮ้ยลุมกระทืบมัน
ฮะลูกกระทืบน้อง เฮ้ยน้องให้ตามไปเหรอ โอ้ยดูกับดักตัวเอง
ตามไปทางไหนกันอะ
เฮ้ยมีปืนเลเซอร์ปิ้วๆด้วยตามไปที่บ้านไอเนี่ยเหรอ บ้านชนเผ่า ปอดเหรอ บ้านชนเนี่ยสตองโฮเนี่ยน้องเคลียร์สตองโฮ
อ๋อโอเค
ไปเลยไปปะ
เฮ้ย
ยิงอะไรอ่ะ ซ้าย
อ้อบิ๊กตาย
เอ้าไม่ตายกันเยอะจัง
ในแคมป์ตายโดนบุกไงอยู่กันแค่นี้แล้วโดนตัวยิงสอย แล้วก็ spear สองตัว
อ๋อมันทำอย่างนี้นี่ไง มันติดหม้อ แล้วจะชุบยังไงนะ
เอา bandage มาชุบ
ชุบเรียบร้อย ไปชุบคนอื่น
โอ้ช็อตคัต
<laughs> ชุบคนอื่นต่อ
ต้องไปตรงนู้นโอเค
แล้วมันมีหีบทองเนี่ยเปิดยัง
วิ่ง
เมดคิด หีบทอง เออโดนกับดักน้ำเอ้ยหมาลุมช่วยด้วย
เฮ้ย Iron Body โอเคมา
พี่โดนหมาลุม3ตัวพี่ตายอีก
โอ้โห
ช่วยพี่ก่อนโอ้โหบิ๊กมึงจะซุบ้ารูท ยิงหมาก่อนยิงหมาก่อนเดี๋ยว
บารูทอะไรแป๊บนึง
หมามา3ตัวหมา3ตัวหมา3ตัวยิงหมาก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เราตายแล้วมันตีแรงบิ๊กบอกยิงก่อนเลยตาย
มีไม่มีของยิงอ่ะ
ตายจะมาช่วยพี่จะมาช่วยพี่ตายแทน โอเคน้องมาช่วยมึงแล้ว
โอ้โอเคก
ชุบพี่ด้ว็ย ตัวกระจายเลย
เฮ้ยน้องชุบละ
หมดจะกิ้วเลยมัน
มีขอหนัง
ตัวกระจุยเลยอะ โอเค เก็บของใหม่หมดเลยที่อยู่นี้กล่องทองน้องบอกให้ตกปลาทำอะไรได้ก็ตกปลาแล้วที่เหลือ
อ๋อ
โอ้ไฟฉาย
โอเค
ต้องคนหนึ่งล่อช่วยแทง กระสุนพี่ไม่มีนะต้องตีแบบนี้
พี่ก็ไม่มีเอ้ยแต่ติดตรงนี้ มันโซเอาไปแล้วอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ6 ไดมอนด์99วันเอ้ยจบในเรื่องเหรอ
เอฟ
จบชีวิตรอด
เอ้ยจบแล้ว
จบแล้ว จบครั้งแรกแล้ววันเนี้ย เอายังเด็ก92นี่มันหนี
อ๋อเข้าถ้ำกวาง
ใช่ปะอุ้ย99ออกข้ามวันเลยมันเข้ามันไป99
ลงท่อไป
ไม่ใช่ถ้ำนะความอยู่ในท่อ อ๋อก็บอกว่าเนื้อเรื่องจะเพิ่มในอนาคตให้รอในอัปเดตต่อไป อันจบแล้วเหรอ
โอเคนี่คือจบแล้วที่เหลือก็เล่นเก็บ achievement แล้ว
โอเคแล้วที่เขาอยู่กันเยอะๆคือเขาแบบนั่นเหรออยู่กันแบบท้าทายปะให้มันสูง
ใช่ challenge
ๆนี่เราก็รอดแล้วใช่ไหมถ้างั้น
ใช่
99 99มันต่อ100ปะน่าจะต่อ100ไปเรื่อย
ต่อยาวๆได้เลยครับ
ๆโอเคงั้นพี่ขอถึง4 ทุ่มพอนะวันนี้ เอ้ยเนี่ย พี่ขอแค่4 ทุ่มพอได้ไหม เพราะว่าเราเล่นกันยาวละ โอเค ไอ้กวางบอกมาดิ ตัวไล่ไอ้กวาง เอาไอ้กับดักนี่ออกได้ป่ะเออ set trap ไอ้กับดักแม่งกัดตีน <laughs> เอาไปพี่ที่เออ
อ๋อกับดักมันดึง
อันนั้น
อย่างนี้ได้เลยเหรอ่ะ
กดลากเหรอ
ใช่ต้องกดลาก จะกดลากได้ไงวะเมื่อกี้มีอ๋อต้องเป็นคนวางถึงจะย้ายได้
กดลากไง อ๋อ
พี่บัวนี่ไป นี่ อ้าวหยิบไปยัง
หยิบแล้วหยิบแล้ว
ไปวางต่อเลย
โยนเข้าไป ชาร์จไฟรอ <coughs> โอเคงั้น ขึ้นวันที่100ยังพี่อยากให้มันขึ้นวัน100 5 วิ ใกล้ละ5 วิโอ้โอเคทำสว่าน
ร้อยเดียว
เจาะน้ำมัน เอ้ย achievement unlock นี่ไง100 วัน
ร้อยแล้ว
เย่โอเค100 วันเรียบร้อยละ โอเค งั้นวันนี้พี่น่าจะพอเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เรามาเริ่มไลฟ์เร็ว พี่ขอลงไลฟ์เร็วแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวประกาศน้องๆไว้ก่อน ใครที่มาดูเป็นคลิปหรือว่าดูย้อนหลังในไลฟ์นะครับ คือเราจะปรับเปลี่ยนเวลาในการไลฟ์สดของเราเนี่ยจากศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่จะตัดวันอาทิตย์ออกนะเป็นวันศุกร์กับเสาร์เวลา 20:30 นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปกับ short เนี่ยพี่น่าจะกลับมาลง เน้นช่อง1ก่อนเนาะเพราะช่อง2เนี่ยตอนนี้พี่กะว่าจะลงแค่เกม Abiotic Factor นะ ส่วนเกมใหม่ๆอ่ะ น่าจะมาลงช่อง1ครับเพราะว่าตอนนี้พี่แทบไม่มีเวลาในการทำ2ช่องเลย ทำ2ช่องแล้วมันนั่นอ่ะพี่ตัดคลิปไม่ทันง่ายๆเลยแต่ว่าถ้าพี่ ได้เวลามาเนี่ยพี่น่าจะเน้นช่อง1นะ กลับมาลงคลิปช่อง1ให้เยอะขึ้นแล้วก็ แต่ว่าไลฟ์อ่ะพี่คงไลฟ์ได้แค่2วันครับวันอาทิตย์พี่ติดธุระ โอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าศุกร์เสาร์ แต่ว่าคลิปก็น่าจะมาเรื่อยๆนะฝากตามคลิปแล้วกันแล้ว ใครยังไม่เข้า Discord เนี่ยก็เข้ามาเล่นกันได้นะเดี๋ยวพี่จะหาเกมแล้วก็นัดวันมาเล่นแล้วกันใน Discord รอติดตามก็ได้อาจจะมีพวก Dandy World 99 Night อะไรพวกนี้หรือว่า Roblox เกมไหนเนี่ยเจอกันแล้วกันไปละ